กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว หลังจากทางเพจดังได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ ก็มีการวิจารณ์แล้วก็พูดถึงในส่วนของการออดิชั่นรับนักดนตรีเข้ามา แล้วไม่มีคุณภาพ แหม บาดทีนี้พี่น้อง เกิดหยังขึ้นอีกแล้ว เพิ่นเว้าให้ผู้ใด เว้าให้วงใดพี่น้อง แล้วในส่วนของเพจเพิ่นก็โพสต์ว่า ป๊าด เมียที่แสนดี ผัวงานน้อยก็เลยหนีบไปด้วยทุกงาน เอ็นดู ทุนเมียก็ให้ไปออดิชั่นรับนักดนตรี แต่งานไม่มี โถพ่อคุณแม่ บาดทีนี้พี่น้อง อันนี้เป็นโพสต์จากในส่วนของทางเพจเนาะพี่น้องเนาะ ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เพิ่นเข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้ ทางชาวเน็ต FC ก็เข้ามาเสริมทัพพูดถึงเรื่องนี้จนได้พี่น้อง รู้เรื่องกันเสยพี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ หลากหลายมาก บางท่านก็บอกว่าเขามีความสามารถด้วยแต่ต้องงัดออกมา เมียพูดไว้ จนป่านนี้ยังไม่งัดอีกหรือ จะงัดตอนไหน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เชื่อไหมจะชอบเรื่องนั้นขนาดไหน สักวันก็เบื่อ ถ้ารับแต่ภาระ มีแต่รายจ่ายมากกว่ารายรับ แต่โครงการลงทุนผลกำไรไม่ได้ สักวันหญิงนั้นจะเลิกเอง แหม บาดทีนี้พี่น้อง ในส่วนของทางคอมเมนต์เข้ามาเว้าแล้วก็พูดถึงเรื่องที่ทางเพจได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางเพจเพิ่นก็บ่ได้ระบุถึงไผดอก แต่เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์รู้เรื่องกันเสยพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ต้องแบกต้องร้องคู่สุดๆไปเลย บางท่านก็บอกว่า อย่าว่างานน้อยสิ ต้องบอกว่าไม่มีงาน ป๊าดพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า พูดถึงวงหมอลำอันดับหนึ่งใช่ไหม กับวงผัวที่ออดิชั่นมาหมาดๆแต่ไร้งานจ้างใช่หรือไม่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง คอมเมนต์ท่านหนึ่งเพิ่นก็บอกว่า พยายามสร้างให้ผัวทำวงดนตรี จะได้มีชื่อเสียง ลำพังผัวก็เอาตัวไม่รอด สรุปเมียต้องแบกเหมือนเดิม บักหล่าช้างเท้าหน้า ป๊าด บางท่านก็บอกว่าผู้จัดและเจ้าภาพ ก่อนที่เขาจะจ้าง เขาก็ดูว่าจ้างมาแล้วจะได้กำไรไหม ผู้ใดเขาสิจ้างมาเล่นเนาะ เขาก็ใช้เงินจ้างเนาะ จ้างมาแล้วเขาขาดทุน มันก็บ่มีผู้ใดเขาอยากจ้างนั่นล่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นเมียจ้างผัวมาเล่นด้วยในวง สุดท้ายแล้วก็ต้องหนีบผัวไปด้วยทุกงาน สรุปแล้วก็คือเป็นวงเดียวกันคือเก่าว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงในส่วนของที่ว่าแบกผัวแล้วยังต้องร้องคู่ อันนี้สุดๆไปเลย เป็นหยังต้องไปเฮ็ดโปรเจกต์แยกเมียพอ ย้อนว่าอยากเป็นบอสซะบ่ ถ้าคิดว่าเจ้าของมีความสามารถ ถ้าคิดว่าตัวเองทำมันได้ออกมาดี ค่อยสร้างโปรเจกต์ขึ้น ค่อยขอเงินเมียไปทำ ถ้าเฮ็ดได้ดีแล้วก็ได้เงินคืนมาเป็นร้อยล้านพันล้าน บ่มีผู้ใดเขาเว้าให้ได้ดอก ว่าซั่นว่าพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ ชาวเน็ตเพิ่นก็บอกว่าขึ้นหลังเสียแล้วมันลงบ่ได้ อวยไว้หลาย แบกกันมาหลายแล้ว ก็คือแบบว่าถ้าสิเป็นโปรเจกต์ใดก็ต้องส่วนก็ต้องต่างเอากัน นั่นล่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอา บาดทีนี้พี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้ พี่น้องคิดว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า